ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกสี่ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีควายโคมแม่ลูกนะครับ เป็นสายเลือดบวกได้จังน้อยเด้อครับเด้อแต่มาทางบ้านเฮาอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนะครับ สถานะของเขาเดี๋ยวนี้ก็คือท้องว่างนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดโคมแม่ลูกนะครับเด้อนี่คือลูกชายเขาครับผมนะครับ หน้าเขาตกกันซ้อนอย่างสวยนะครับ สำหรับควายโคมนี่ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี้ได้ร้อย นะครับร้อยสามแปดสามเก้า แต่วิทย์ภูเขียวจีตีต่ำๆกว่าหันจากเส้น เส้นเส้นสองเส้นครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งนะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับก็สิเบื้องรอบตัวจักหน้อยเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมนะครับเบื้องท้ายเบื้องหางนะครับ หางเลือกดีทั้งครับผมนะครับเกือบจู้ก้อยครับผมนะครับ เบื้องหางเขาครับผมนะครับ ท้ายดีท้ายสวยนะครับท้ายเตรียมนะครับท้ายหนา เบื้องท้ายน้ำกันครับผม นะครับ ปกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผมนะครับ อัตลักษณ์เขานี่อาจสิบ่ทันได้มาบ้านเฮาคักปานใดครับผม แต่ควายตัวนี้เป็นควายหน่วยก้านดีนะครับควายหน่วยก้านดี สมส่วนนะครับ อัตลักษณ์ก็ ก็สิไปทางอันบวกเลียดบวกจักหน่อยนะครับ เป็นควายหน้าเขาสวยนะครับหน้าหวาน ลำตัวดีนะครับ
หญ้าอึดอึดยามเนี่ย
ลำตัวดี หางลึกหางสวยนะครับ บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อสำหรับควายครอบนี้นะครับ อ่ะเว้ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผม นะครับ สำหรับกล้วยครอบนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับสิเปิดในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับผม นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทสำหรับเบอร์ติดต่อ ถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าเฮาแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผม นะครับ อ่ะนะครับ ถ้าคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็สิให้เบิ่งรอบตัวอีกน้อยนึงครับผม นะครับ อันนี้ก็คือลูกชายเขาเด้อครับเด้อลูกชายเขา
พาไปพูดคุย
ลูกชายเขานะครับ แม่เขานี่หน้าหน้าเขาตัวกันซ้อนอย่างสวยนะครับ เพียงแต่ว่าอัตลักษณ์เขานี่บ่มีตาเตี้ยมเจียมจ้ำข้ออ่องนะครับ ลูกออกมาตัวต่อไปบ่แน่ครับผมใส่พ่อพันธุ์ดีๆดังๆนะครับ ประเภทเบิ่มพันล้านเก้าเจริญเงินอุทัย เจ้าขุนเขาแผงสันอันนี้เป็นลูกกล้วยบ้านบ้านเฮาเด้อครับเด้อนี่ที่ติดแม่มานี่ครับผมนะครับ กล้วยบ้านบ้าน นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ไปไทยอ่อนนั่นให้น้ำนะ ไทยหัวลงให้น้ำนะ เอาตัวไหนก็ได้ อันนี้